อยากเปลี่ยนชื่อเฟซจะต้องทำยังไง พอดีมีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นมือใหม่ อยากจะเปลี่ยนชื่อเฟซตัวเองนะคะ แต่หาวิธีการเปลี่ยนไม่เจอ นะคะ ก็คือว่า เปิ้ลจะพาเปลี่ยนทั้งเฟซส่วนตัว แล้วก็ในเพจด้วยนะคะ วิธีการเปลี่ยนเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากเฟซส่วนตัวกันก่อนนะคะ ถ้าใครใช้เฟซส่วนตัวเปิดสร้างรายได้ ไปแก้ไขกันตามนี้เลยค่ะ ไปที่หน้าเมนูนะคะ เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ เลือกที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่รายละเอียดส่วนตัวค่ะ จากนั้นไปที่บัญชีนะคะ แล้วก็ไปเลือกโปรไฟล์ของเรานะคะ ที่เราต้องการแก้ไข ไปเลือกชื่อค่ะ แล้วก็ไปแก้ไขชื่อที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ข้างล่างจะมีคำเตือนนิดนึงนะคะว่าหากคุณเปลี่ยนชื่อคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกเป็นระยะเวลา 60 วัน ถ้ายังไงก็กดเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เปลี่ยนแล้วยังไม่ถึง 60 วันจะมาเปลี่ยนอีกก็ยังไม่ได้นะคะ ต้องรอให้ครบกำหนดก่อนถึงจะมาเปลี่ยนได้ค่ะ กดไปดูที่การจัดการชื่ออื่นได้นะคะ เขาจะให้ใส่ชื่อเล่นค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ กดย้อนกลับค่ะ จัดการชื่อตามภาษาที่กำหนดนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดแก้ไขได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องใส่รหัสผ่านของ Facebook เราลงไปด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาดูเพจนะคะ วิธีการแก้ไขชื่อเพจ ก็มาที่หน้าเพจของเรานะคะ แล้วก็ไปที่เมนูเลื่อนลงมาที่ การตั้งค่าเหมือนกันค่ะ ไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปเลือกการตั้งค่าเพจค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเลือกชื่อนะคะ จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดแก้ไข นะคะ แต่ตรงนี้คือเปิ้ลเพิ่งเปิดเพจได้เดือนเดียว เปิ้ลก็เลยยังแก้ไขไม่ได้ มันต้องหลัง 60 วันนะคะ เปิ้ลถึงจะแก้ไขได้ ถ้าใครอยากแก้ไขก็แก้ไขตรงนั้น แล้วก็กด ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ เปลี่ยนชื่อ เหมือนกันได้หมดเลยค่ะ ทั้งภาษาชื่อเล่นทุกอย่างเราเข้าไปคลิกได้ตามที่เปิ้ลพาทำไม่ต่างกันกับเฟซส่วนตัวมากเลยค่ะ โอเคนะคะ ตามนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ